ครับอยู่กับผมนะครับนายฮาร์ดเบเกอร์คนเดิมนะครับ วันนี้ครับแล้วก็อยู่กับ Devil May Cry นะครับ part ที่4กันแล้วนะครับ มาแป๊บ เดียว part ที่ 4 แล้วนะครับ
There are bears in that mountain, so stay low.
แล้วอีกตั้ง
Mundus doesn't know I exist, so I'll remain hidden until we're ready to strike.
กี่ part วะ 16 part ประมาณ 16 part มั้งถึงจะจบเกมนะครับ ก็
Cat knows the Virility Factory.
ไงก็ช่วยติดตามด้วยนะครับ
Has She will be your guide.
ผมทำมันจบแน่นอนครับเกมนี้ เฮ้ย มาเดินขวางทางจังเบย เอามานี่
Kill you.
Attention.
<laughs> ตบทิ้งเลย ดันเต้ กล้องนี้รู้สึกเป็นปีศาจนั่นไง มันเล่นกูแล้วครับเมืองนี้ เอาอีกแล้ว โอ้ ไม่เอาแน่
They've dragged you into limbo.
แคท เราต้องทำยังไงถึงจะกลับไปเรนโบว์ได้อะทำไม เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้นี่แอบเห็น นี่ไม่ได้ครับ เก็บไปซื้อของครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ นี่ ไม่พลาด ไม่ พลาด
The camera spotted you. They must have been looking out for you.
แต่กล้องนั้นมันจับตาดูนายนะนายต้องหาทางทำลายมัน
I know. Here comes trouble.
ฉันรู้ แล้วมันก็มาแล้วด้วยเนี่ย สเตแกนริ้วล้อตัวนี้รู้สึกจะ
Not safe.
ง่ายเหมือนตัวแรกเลยนะเนี่ย รู้สึกว่ามันจะง่ายๆนะตัวนี้ รู้สึกว่าเท่าท่านี้มันก็ตายแล้วมั้ง นี่ไง นั่นไงกูว่าแล้วริ้วล้อตัวนี้แม่ง แล้วเมื่อกี้เห็นไหมครับ ดูดีเกมนี้ที่มันต้านได้นะครับ มันดีครับ เกมนี้มันดีตรงเนี้ย ที่มันต้านได้ครับ แล้วส่วนมากมันก็ต้านไม่เคยชนะเราแอบเห็นลอสโซ เดี๋ยวจัดการพวกนี้ก่อนดีกว่าค่อยไปเก็บ นี่ ใช้ขวานสับ เอ้ย ใช้เคียวปั่นเมื่อกี้ นี่ไง เจอต้านอีกแล้ว เห็นไหมครับ เมื่อกี้มันต้านแล้วมันเท่มากครับชอบครับ นี่ อะไรอ่ะ อ๋อ ใช้ท่านี้สับใส่โจ้พวก อ๋อ ใส่ตัวนี้ได้นะครับ โอเคดีมาก <coughs> เดี๋ยวนะ เห็นลอสโซ เอาลอสโซก่อน นี่ไง เฮ้ย เอ้ย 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 โอ้ย สลัดแมว มานี่เลยมึง แม่งเอ้ย ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ หันไปแม่งไอ้ตัวอะไรอยู่ข้างหลังกูวะ ไอ้ตัวห่านนี่ โอเคครับ เราต้องไปจัดการเจ้ากล้องวงจรปิดนั่นนะครับ นี่ น่าขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ โดดมาตรงนี้ครับ แล้วก็กดตัว E ครับ คลิกขวาด้วยครับ ดึงกล้องมา นี่เตะเลย <laughs> ดึงมาเตะเลยอะ โอเค ไปต่อได้แล้วครับ ไป บิน no ไม่แล้วไง โอ้โห ดูทางมัน ดูมันทำครับ ดูโลกนี้ <laughs> ใช่ไม่ยุติธรรมเลย
Whoa. Someone doesn't want me here.
โอ้ อะไรเนี่ย
The city itself is trying to stop you.
โลกนี้แม่งพร้อมใจ ที่จะหยุ
Great.
Virgil sent me the camera locations for this area.
ด นายนะ เวอร์จิล
Best avoid them if we can.
ส่งกล้องมาให้
Follow me.
ตามมากับฉัน ตามฉันมา เวอร์จิลครับ เอาแบบส่งพิกัดที่กล้องอยู่ให้ครับ ที่เราต้องไปทำลายนะครับ ทางอะไรวะ ไปสำรวจนิดนึงครับเว้ย โอ้โห ดูมันทำ ดูมันทำ ตรงนี้ครับ ต้องใช้หมัดในการเข้าไปนะครับ ซึ่งเล่นไปอีกสักพักหนึ่งเราก็จะได้หมัดมานะครับ หมัดมาไม่ใช่หมัดหมานะ เอาได้หมัดมาใช้อ่ะ Come closer มาใกล้ๆสิ
What the hell?
What the hell อันนี้รู้สึกจะเป็นพลังงานอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ปืนยิงได้ครับ
Nicely done, girls.
Nicely done girl แหม โอ้โห เอาอีกแยะ เอาอีกแยะ โลกนี้ แม่งพร้อมที่จะขัดขวางกู บิน โอ้โห มาอีกแยะ ไอ้พวกนี้มันเกิดมาจากอะไรวะเนี่ย แหม มีใส่โล่มาด้วยนะ พวกกูยิงอ่ะ จังไรจริงๆ นี่ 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 จัดการพวกนี้ก่อนเลยครับ นี่ นี่ ดึงแม่ง ดึงแม่ง เอาขวานตบเรียบร้อยครับ เฮ้ย โอ้โห อ้าว โอ้ มาจากไหนเนี่ย กูจะดึงไอ้ตัวนี้มา ตัวนี้เนี่ย นี่ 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 ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ มา เหลือแค่มึงกับกูละ ใช้ขวานปั่น แม่ง กูเคยปั่นชนะมึงอยู่นะเว้ย เรียบร้อยครับ เทพีเสรีภาพเลยนะ ซื้อของ ซื้อของครับ ซื้อไอเทมครับ ได้ใช้แน่นอนไม่ต้องห่วงครับ Health Cross เพิ่มขีดเลือดไปครับ โอเค แคทยืนรออยู่ครับ
There you are.
นายมาแล้ว ใช่ ฉันมาแล้ว
This isn't good.
มันไม่ดีเลยนะ อะไรไม่ดีฟะ
It's the walls.
Is the wall โอ้ย
Get out of here!
โอ้โห โอ้โห ได้ ตายซะเถอะดันเต้ ตาย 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 รู้สึกว่าโลกนี้แม่งเกลียดกูเหลือเกิน กูทำอะไรให้วะเนี่ย นี่ ว้า ดันเต้เท่มากครับ มีอยู่2ตัวครับ มีกล้อง2ตัว แล้วมี อะไรอีกเนี่ย ตัวนี้ครับ รู้สึกจะใช้ได้แค่อาวุธนางฟ้าในการกำจัดนะครับ ปั่นกลับไปแม่ง <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกครับมา มา นี่ นี่ นี่นี่ใช้เคียวปั่น ใช้เคียวปั่น เรียบร้อยครับแม่งไม่หนึ่งตัว นี่นี่มาใช้เคียวปั่นได้ <laughs> อะไรมันจะแจมอ่ะอยากแจมอ่ะตายไปแล้วครับนี่ นี่เขาเรียกว่า ชิงช้าสวรรค์แบบ ขึ้นแล้วไม่มีวันได้ลง <laughs> ตายครับนี่ เฮ้ยตัวหนึ่ง ขอจบแบบเอาขวานตบครับโอ้โหมาแกะ แม่งมาจากไหนกันวะ เดี๋ยว หลบแบบดิจิตอลไม่พ้นด้วยโอ้ นี่นี่นี่ นี่ ไปไกลไปไกล นี่ไปเอาควันไปอ่ะมือละมึงอ่ะเฮ้ยกระตุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค แม่งเอ้ย หลบแบบนี้ไม่พ้นอีกแกไอ้สลัดแมวมานี่เลยมึงนี่ มานี่ดิ เตะแม่งเลย มานี่ เตะอีกมานี่ดิ เตะไปโอ้โหเตะจนตายอะครับ มาแล้วแต่กล้องที่เรากำจัดแล้วครับ ว้า นี่ไง Green Orb ครับเอาไว้เพิ่มเลือดนะครับเคยบอกไว้แล้วแหละเอาไว้เพิ่มเลือด ฮึบ ตรงนี้รู้สึกใช้เคียวปั่นเข้าไปได้นะครับ ปั่นเลยครับกลัวอะไรครับปั่นอีกครับ ปั่นอีกครับเนี่ย โอ้โห ไอประตูนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาแค่ให้ดูแล้วกันนะครับ มันคือภารกิจพิเศษนะครับเดี๋ยวผมมาไว้ เล่นจบแล้วเดี๋ยวผมมาแค่ให้ดูแล้วกันนะครับ ฮึบเนี่ย มานี่ นี่โฮมรัน
One more.
เหลืออีกหนึ่งตัว แหมตีซะ แบบ
Over here, Dante.
เอาซะเป็นเบสบอลเลยเมื่อ กี้
We're clear. For the time being.
นี่ไง
Over here.
Never seen a witch use a spray can before.
แล้วนะ
Well, spells can take hours, if not days, to prepare. So why not can it for instant use later?
And they do with cheese. Where'd you learn this stuff?
Virgil taught me the basics of demonology and occultism. Felt I had natural talent for it.
เฮ้ยแต่นางเอกน่ารักอ่ะ โอ้ชอบนางเอกนะเนี่ยภาคเนี้ย
Said it would help me to focus on something constructive instead of...
Instead of what?
พูดอะไรกันวะ
Instead of focusing on the nightmare.
ไม่ได้ดูซับเลยเมื่อกี้ขอโทษครับ
Okay.
โอเค there you go
There you go.
โอเค นายใช้นั่นได้แล้ว เชี่ย ตำรวจ
I gotta go. I'll find you.
ฉันต้องไปแล้ว เดี๋ยวฉันจะมาหานาย ตำรวจอะ
Take out the camera.
ทำลายกล้องด้วยนะ นี่เนี่ย รู้สึกว่าที่เห็นตำรวจต้องหนีเพราะว่าเป็นองค์กรที่โดนประกาศจับนะครับ คงจะอย่างนั้นแหละ ไง ดึงออกมา โอเค ก็ขึ้นไปได้นะครับ <coughs> นั่นไงร่วงเลย ไม่น่าไออะไรกู นี่ไง ขึ้นมาตรงนี้ครับ นี่ ขึ้นมาตรงนี้ นี่ แล้วก็ดึงครับ นี่ ต้องบินไปครับ ใช้ขวานสับเข้าไปได้ครับ นี่ รู้สึกจะ มีลอสโซ <coughs> มีลอสโซ มีแมงมุมให้ยิง ยิงแมงมุมได้ไลท์ออฟนะครับ แล้วก็ไอ้พวกข้างบนนี้ก็เก็บได้ครับ นี่ไง บินขึ้น เอ้ย กระโดดขึ้นไปฟันนะครับ อีกสองตัวเอาได้ไหมวะ รู้สึกว่าจะเอาไม่ได้มั้ง เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน โอเค ทำให้มันจบๆไปก่อน เฮ้ย เย้ย โอ้โห ขึ้นใหม่หมด <coughs> นี่ครับ คือข้ออย่างเงี้ย ไม่ระวังเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ อะไรวะเนี่ย นี่ไง บินไปเกนจิ บับ กูไม่ใช่เกนจินะ กูคือดันเต้ มา ดึงไม้กล้องเฮงซวย นี่นะ จับปั๊บ สองกล้องหนึ่งที แล้วต่อยแม่ง มาอีกแล้ว ฆ่าดันเต้ซะ
Come on then, you little shits.
มาอีกแล้วเจ้าพวกน้อย โอ้ย เดี๋ยวเอาใช้ตัวเลขเปลี่ยนอาวุธได้นะครับ <coughs> โอ้ย เดี๋ยวกูลองไอ้นี่อยู่ มึงจอบร้อยดีจุงเบย นี่ เหลือข้างล่างอีกครับ เยอะแยะครับ มากันเป็นขบวนน่ะ มา มึงก่อนเลย สับด้วยขวาน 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 อย่ามายุ่ง เขาตีกันสองคน นี่ มึงอ่อนอัวจังเลย อ่อนบัวจังเลย นั่นไง บอกแล้ว พวกปีศาจมันไม่มีทางที่จะต้านพลังเราแบบ ฟันสวนกับเราแล้วมันไม่เคยชนะเราเลยครับ หลบแบบดิจิตอล เจอแบบ ฟันเป็นชุด ฟันเป็นชุด มาเป็นชุด นี่ หายไปครึ่ง ขาครึ่งเลยครับเมื่อกี้ ฟันหายไปครึ่งนึง กดเสยงัด แล้วก็ทุ่มลงเรียบร้อยครับ โอ้ยังรอเลยอะ <coughs> โอเคไปต่อครับดันเต้
And we're good to go.
เป็นทางที่ต้องไปอะ จะยื้อไม่ใช่ละ อะไรกันล่ะโอ้โห เรารอนายอยู่นะดันเต้ we wait you แม่งเอ้ยชัดเลยครับชัดเลยครับ โลกนี้แม่งไม่ยุติธรรมครับ ฟอร์นายต้องร่วงลงไปซะที่ไหนเรา เราบินได้ครับอย่าลืมหมูตรงนี้ลงไปได้ครับโอเค รู้สึกจะไม่ปลอดภัยแล้วครับ ถ้ากูต้องร่วงจนได้เฮ้ยปืนยิงปืนปืนยิงมันปืนยิงมันปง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 โอ้โหเกือบโดน เยี่ยไป มีเมื่อกี้เห็นชื่อดันเต้ด้วยนะครับ โน สไลด์แบบดิจิตอลเลยครับ นี่ โบท <laughs> เกรด เยี่ยมเลย มานี่ มานี่มานี่เอาขวานตบกูจะ ขวานตบ มาไอพวกริ้วล้อ นี่ นี่ ตายไปสองหรือเปล่าวะ แม่งมาแก ตัวหารนี่ใหม่เอา <laughs> เจอพลังตัวเองอ่ะเอ้ยค้างโอเคไม่ค้างครับนี่ นี่ เอเอเอ เอ อีกตัวหนึ่งครับ ไหนอยู่ไหนวะ นี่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 เจอกูฟันนะไว้มึงเอ้ย เติมพลังตัวเองนี่อายไหมเนี่ยฮะ ไม่แกะไม่แกะ มากันโอ้โห มาหลบก่อนเดี๋ยวหลบก่อนหลบสิวะหลบสิวะอุ้ยเกือบโอ้ หลบหลบหลบโอ้ นี่อุตส่าห์ตามมาโดนกู เดี๋ยวไอ้เฮียนี่ก็ยิงจังเลย มา เดี๋ยวนะขอเพิ่มเลือดก่อนเนี่ย แม่งเสย เฮ้ยไม่โดน เรียบร้อยครับ แคทนายเธออยู่ที่นั่นไหมเธอได้ยินฉันไหมเนี่ย โอ้โห ใหญ่มาเลยครับไทยแลนด์ แม่งใหญ่มาเลยใครเรียกมึงไว้อ้วน เอาไงล่ะกู เรายังสู้ไงวะลืมแล้วเนี่ย มันจะวิ่งมาหลบแบบดิจิตอล ดึงหลังมันได้หรือเปล่าวะเฮ้ยยาโอ้โห ใช่ดึงหลังได้นี่ดึงหลังฟันหัวฟันหัวฟันหัว ฟันหัวอีกทีนึงฟันหัวอีกทีนึงแล้วฟันลำตัวอีกทีนึงงานหาย โอ้โห หมัดมึงก็ไม่ใช่เบาๆหมัดมึงไม่ใช่เบาๆ
Harder they fall.
โอเค นี่ครับแคท ดันเต้มันเป็น
Dante,
คาออสนะ
he's chaos out here, but I found a way out.
นายต้องหาทางออกกันนั่นไง
Up there! I marked it!
Destroy ดันเต้โอ้โห ดันเต้วิ่งกูก็วิ่งอยู่เนี่ย วิ่งลงไปเลยเมื่อกี้ ดันเต้วิ่ง กูก็วิ่งอยู่เนี่ย โอ้โหเมื่อกี้ผมวิ่งลงไปเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหดูแล้วดูมันทำโอ้โห โอ้โห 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 เยอะไอสัตว์เอ้ย นี่ นี่ ไป โอเคครับ ออกมาได้แล้วครับ แหม โอ้โห ออกมาได้แล้ว โบสถ์พังเลยอะ
That just seemed to drag on forever. Church.
โอ้โห ดันเต้กวนประสาทมากเลยเนี่ย โอ้
The police have released footage of the terrorist responsible for the recent attacks at St.
The Police ตำรวจได้รับเหตุ ผู้ร้ายครับ
Agrius's church.
ทำลาย
He goes by the name of
อะไรสักอย่างโบส
Dante.
ถ์เซนอะไรไม่รู้อะเมื่อกี้อ่านไม่ทัน แล้วก็มีรูปดันเต้ด้วยครับ
Remember his face, people. If you see him,
จำหน้าคนนี้ไว้นะ ครับ ถ้าเห็นแจ้งตำรวจ
inform the police immediately, but do not approach him.
ทันทีเรามีรางวัลนำจับให้คุณ
He has a history of physical violence
เขามีประวัติที่ ไม่ดีเกี่ยวกับอะไรวะเนี่ย
and is a known sexual
โอ้โห
deviant. This is Bob Marcus,
นี่คือบ๊อบบันเบส just do God work
just doing God's work.
จงทำทุกอย่างที่พระเจ้าทำอย่างนั้นเหรอ ไม่ทราบครับ <laughs> โอเคครับ จบไปกับ Devil May Cry part ที่ 4 แล้วนะครับ งั้นก็ ผมก็ขอจบการเล่น DMC part ที่ 4 ไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ซึ่งครั้งต่อไปก็เตรียมติดตามใน part ที่ 5 ได้เลยครับ ก็สำหรับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มากดไลค์ให้นะครับ แล้วก็ที่ติดตามกันมานะครับ แล้วก็พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ